อ่ะ มาดูตัวอย่างเกี่ยวกับการจัดหมู่นะครับ CNR กันต่อเลยแล้วกันนะอ่ะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้มันก็คือสมการ factorial นะครับ เราก็กระจายตรงนี้ คือเขียนตามนิยามนะครับ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้มันก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ3 fact แล้วก็3 fact เท่ากับเท่าไหร่ครับ 120 โอเคไหม3 fact คือเท่าไหร่ครับ คือ 6 นะ ผมเขียนสั้นๆแล้วนะครับ คือ 6 เอา 6 ขึ้นไปคูณ มันก็เป็น n fact ส่วนด้วย <coughs> n ลบ3 fact เท่ากับ 12 6 72 720 โอเคไหมครับอ่ะ ทำตัวนี้ครับ ยังไงอ่ะ กระจายข้างบนเป็น n n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 fact n ลบ3 fact ถูกไหมครับ เท่ากับ 720 ตัดครับ ก็เหลืออะไรครับ n n ลบ1 n ลบ2เท่ากับ 720 อะไรครับที่คูณกันได้ 720 72 เอาง่ายๆนะ 72 คูณ 10 ใช่ไหมครับ อันเนี้ย8 9 72 8 9 10 ใช่ไหม เวลาเรียงเขียนใหม่ครับเป็นn คูณ n ลบ1 n ลบ2ฝั่งนี้ก็เขียนเป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 n ก็เท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ ก็สรุปครับ n เท่ากับ 10